วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลศิริราช โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังศาลาศิริราชร้อยปี ทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระรูป สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ตึกมหิดลบำเพ็ญทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์หมู่ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการศิริราชมูลนิธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการรายงานผลการดำเนินงานต่างๆเพื่อทรงทราบและทรงมีพระราชวินิจฉัยโดยสรุปเช่นผลการดำเนินงานของศิริราชมูลนิธิปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกรายงานความคืบหน้าของโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ็ดสิบ พรรษาเพื่อรักษาผู้ป่วยด้อยโอกาสที่มีค่าใช้จ่ายสูงและใช้เทคโนโลยีขั้นสูงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายงานสรุปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มียอดเงินบริจาคทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท รักษาผู้ป่วยไปแล้วรวม สามร้อยเก้า ราย ยอดเงินเบิกจ่ายเกี่ยวกับผู้ป่วย สี่สิบสามล้านเจ็ดแสนสองหมื่น บาท ศิริราชมูลนิธิเป็นองค์กรสาธารณกุศลจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานกรรมการ มีการดำเนินงานส่งเสริมและสนับสนุนการอบรมศึกษาและการค้นคว้าวิจัยให้การรักษาพยาบาลผู้ป่วยตลอดจนร่วมมือส่งเสริมและประสานงานกับสถาบันการกุศลอื่นๆเพื่อประโยชน์ต่อผู้ป่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคสมทบทุนได้ที่ศิริราชมูลนิธิโรงพยาบาลศิริราชตึกมหิดลบำเพ็ญชั้นหนึ่งโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณชั้นสองโซน บี ไม่เว้นวันหยุดราชการและศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกศาลายาชั้น จี โซน เอ วันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ และต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุภกินแวงชิน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก นำข้าราชการและเกษตรกรจังหวัดนครนายกเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลมะยงชิด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานเพลิงศพหม่อมหลวงจุลางอนรถ ณ เมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานคร หม่อมหลวงจุลางอนรถเกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นบุตรของพันเอกหม่อมราชวงศ์เล็ก และนางเฉลางอนรถณอยุธยา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทจากคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผ่านการอบรมในหลักสูตรต่างๆ อาทิ หลักสูตรวิทยาลัยการทัพบกชุดที่ สามสิบหก หลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ สามสิบเจ็ด วปรอ สามเจ็ดเจ็ด และหลักสูตรการปฏิรูปการบริหารจัดการของไทยยุคโลกาภิวัตน์รุ่นที่หนึ่งเป็นต้น ด้านการทำงานได้เข้ารับราชการที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้ช่วยเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ นอกจากนั้นยังเป็นผู้รักในศิลปะการแสดงประเภทละครนาฏศิลป์ พร้อมทั้งสนองพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์และสืบสานละครอิงประวัติศาสตร์ เพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้าใจประวัติศาสตร์ชาติไทยให้มากยิ่งขึ้น ที่ผ่านมาได้จัดการแสดงทั้งละครเฉลิมพระเกียรติ และหารายได้เพื่อการกุศลในนามคณะละครอาสาสมัคร ในพระบรมราชินูปถัมภ์ การจัดแสดงละครวันปิยมหาราช ในนามสมาคมนิสิตเก่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ตลอดจนจัดการแสดงละครการกุศลในนามมูลนิธิต่างๆ รวมผลงานด้านศิลปะการแสดงมากกว่า สามสิบ เรื่อง หม่อมหลวงจุลางอนรถถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบสอง ปี